คือถ้าจะให้นิยามมันสั้นๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าความสุขของผมก็คือการที่ตัวเราไม่ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหาความสุขเงื่อนไขที่เราต้องเป็นอยู่กับมันในการใช้ชีวิตของเราเช่นผมต้องทำงานผมไม่สามารถที่จะมีเวลาไปเที่ยวตามที่คนอื่นเขาเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าหากว่าผมไปอยากเหมือนเขาผมก็ไม่มีทางที่จะทำได้เลยเพราะว่าถ้าหากว่าไปทำสิ่งหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งมันก็อาจจะ บกพร่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีความเข้าใจแบบนี้นะครับเราก็ไม่ดิ้นรนขวนขวายนะครับที่จะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ตามคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวนะครับหรือว่าที่มันอยู่ในชีวิตให้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ ก็คือผมมีชีวิตอยู่กับความเป็นปกติของชีวิตทุกวันนะครับหมายความว่าได้ทำงานที่ เราเห็นว่าดีมีคุณค่านะครับได้มีครอบครัวที่ดี ได้ใช้ชีวิต ตามที่เรารู้สึกว่าไม่ได้เห็นแก่ตัวนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เรามีชีวิตได้เนี่ย มัน ถูกตอบแทนคืนไปอะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้ในการตอบแทนเนี่ยนะครับด้านหนึ่งมันก็คือเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ได้ ด้วยตัวเองตามลำพัง อย่างผมมีข้าวกินอย่างนี้ฮะก็ชาวนาเป็นคนที่ปลูกข้าวให้ผมกินผมคิดว่าคนเหล่านี้มีผล นะครับต่อการมีชีวิตของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ ตอบแทน ในสิ่งที่ทำให้หล่อเลี้ยงให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ซึ่งชาวนาก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ผม สนใจนะครับความสนใจของผมก็มาจากการที่ผมเห็นปัญหาของ หนี้สินของชาวนานะครับ เหมือนกับยิ่งทำยิ่งจน เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ผมเอามาคิดเนี่ยก็คือว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพราะผมเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ยสงสารชาวนาผมก็เลยตั้งเครือข่ายชื่อเครือข่ายคนกินข้าวเกื้อกูลชาวนานะครับ กลุ่มชาวนาเนี่ยเป็นกลุ่มชาวนาคุณธรรมหมายความว่าเขาได้ ปวารณาตนนะครับที่จะถือศีลห้า ก็เป็นคนที่ไม่ได้แค่ปลูกข้าวเพื่อที่จะให้ได้ข้าวอินทรีย์ที่ดีเท่านั้น แต่ว่าไอ้การปลูกข้าวเนี่ยมันยังเป็นการสร้างสังคมที่ดีด้วยปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้น จากการเล่นการพนันลักขโมยยาเสพติดอะไรมันก็จะหายไปจากชุมชน พอเรามีกลุ่ม คนกินข้าวที่สนใจเราก็พาไปหาชาวนาไปกินไปนอนไปอยู่กับเขาเพื่อที่จะให้ เขาได้เห็นวิถีชีวิตชาวนาแล้วก็ได้ฟัง เรื่องราวของชาวนานะครับ แล้วพอคนกินข้าวกลับมากรุงเทพเขาก็มาด้วยความรู้สึกที่โอ้โหอยากจะช่วยฮะเขาก็ช่วยตั้งแต่ช่วยซื้อข้าวไปจนกระทั่ง รวมกลุ่ม กันขึ้นมา ในนามของสมาชิกเครือข่ายคนกินข้าวเนี่ยนะครับคุณ แม่คนหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกทำบริษัท ขนส่ง นะครับก็ช่วยกันกระจายข้าวไปยังลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่เราทำมาหลายปีนี่นอกจาก ยอดขายข้าวมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า มันทำให้ชาวนาเนี่ยนะครับ มีความสุขขึ้น มีความภาคภูมิใจในอาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยก็หันกลับมาเป็นชาวนาเพราะฉะนั้นเราเลยพูดว่ามันเป็นการทำนาเพื่อเอานานะครับทำนาให้เป็นสวรรค์บ้านนา นะครับไม่ใช่แค่ทำนาเพื่อที่จะให้ได้ข้าวแล้วขายข้าวให้ได้มากเอากำไรให้ได้มาก มันเปลี่ยนหมดเลยฮะ นะครับมันยั่งยืนกว่ากันมากๆ ผมอยากเล่าถึงเรื่องของคนเล็กๆคนหนึ่งนะครับเพราะว่า เขาเป็นแฟนใน Facebook ผมเป็นสมาชิก ของเครือข่ายคนกินข้าวเกื้อกูลชาวนาที่พวกเราทำกันอยู่ด้วย เขาชื่อทิศโสทุกวันของทิศโสเนี่ยคือเขาจะมีความสุขกับการที่ได้ถ่ายรูปสิ่งที่ตัวเองรักนั่นก็คือ ผลหมากรากไม้ต้นไม้ใบหญ้านะครับทุกชนิดนะครับแล้วก็โพสต์แล้ววิธีเขียนวิธีเล่าของเขาเนี่ยมีเสน่ห์มาก มันมีชีวิตชีวาเหมือนกับต้นไม้ที่มันค่อยๆงอกค่อยๆเติบโตเลยอะคือเหมือนกับว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นความพึงพอใจสุดๆของชีวิตเขาแล้วฮะแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบเขารักเป็นความเป็นจริงอย่างยิ่งนะครับบอกว่าจิตใจเราเนี่ยเหมือนฟองน้ำถ้าเราซึมซับอยู่ใกล้กับสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเราก็จะซึมซับเอาไอ้ความอิ่มเอิบอันนั้นไว้ แล้วพอมันชุ่มฉ่ำเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆปลดปล่อยไอ้ตัวสิ่งนั้นแหละไปสู่คนที่อยู่ข้างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป็นอย่างไร เราก็จะส่ง กระแสหรือส่งไอ้รัศมีเนี้ยไปยังคนที่อยู่รอบข้าง ผมว่าชีวิตผมก็คงจะเหมือนกาแฟที่ มีรส กลมกล่อมก็คือหวานพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> อาจจะเหมือน รอยยิ้มบนใบหน้าที่ซีเรียสซีเรียสผมอะไรอย่างเงี้ยครับ